อ้าอะยูแฮปี้ยูกว a ่าฮ n าฮ่า i าฮ่าฮ่าฮ i าฮาที่ีกันดับอยากได้น้องแมวนะคะโอ้ คแม่มเมก็ทำไอ้ที่ที่ออกกำลังกายสำหรับเหมือนแบบว่าฝึกฝึกเดินให้แดดี้เกนดับแล้วนะคะคือวันนี้เป็นวันแรกนะคะไม่รู้ว่าผลตอบรับจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าแ d ดี้เกนดับเนี่ยคือจะลองยืนขึ้นได้ไหมคะเพราะว่าอันคือภูมปัญญาชาวบ้านแม่เมให้เขามาทำให้นะคะก็เดี๋ยวลองเลยแล้วกันโอเค ใชดีก uh, uh, อินเท้าน้าหมาไปดูไปไปหมารอทิ้ข้าอยู่นะดูนะ <Okay. S 1> We can use it for playground. Okay. p l n d ลำบากนิดนึงนะคะ w าดูอยู o ๆใครอึ๊บ one two three five five six seven eight And then you go. Oh, okay, and oh. go. Oh.

แต่ว่ามันก็ยากนะคะในการทำเพราะว่าคือวีลแชร์น่ะมันกว้างแล้วคือเราต้องทำให้วีลแชร์เข้ามาได้นะคะทุกคนทีเนี้ยถ้าเกิดว่าวีลแชร์มันเข้าไม่ได้เขาก็เข้ามาในนี้ไม่ได้นี่คือปัญหานะคะในการทำตรงนี้ okay, one, two, one. Try to standing I hold you right and then you just do One more time, just like you. I help you to go up like you. normal. Uh, one, two, three. Ooh. Push. Push. Mm. And hold. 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 It's hard with me. ด้ติกเกนดับหัวตั้งได้ดีมากเลยนะคะนี่ตอนนี้ไม่มีข้างหลังสำหรับวิวแชร์นะคะเอาข้างหลังออกนะคะ mm. Your hair is really good วันนี้ช่างมาตัดผมให้นะคะนั่งตัวตรงเลยนะคะทุกคน วันนี้จะได้ทรงไหนเนาะเนี่ย ทองคำดูดดที่ตัดผมเหรออ้คำฮะอ,อยากรู้ว่าเขาทำอะไรนั่นเหรออ๋อเห็นกล้องปุ๊บนั่งรู้จักนะเนี่ยทองคำอยู่หรือยังครับโอุ้ยหาวอะไรขนาดนั้นนะทองคำฮะสวัสดีครับทุกคนเนะเอเอ,เอทักใครทุกคนก่อน <laughs> อ่ะสวัสดีครับทุกคน เอาหาวทักไทยเขาได้ไง,งคำคำ New Looking ขอบแกไม่มีแรงใช่ไหมครับใช่ใช่หมุนไม่ได้ใช่ไหมคะไม่แกเริ่มอ่อนอ่อนอ่อน <laughs> คขไม่ค่อยมีแรงนะคะแต่ว่าดีกว่าแต่ก่อนนะคะแต่ก่อนนี่คอนี่ปึ๊บไปเลยตั้งแบบนี้ไม่ได้นะคะเนี่ยเริ่มจะหล่อแล้วนะคะ new haircut ว้าว you look really cool าลิงคุณดูดิคุณดูดิคุณดูดิคุนี่ดิคุณดูดช่างตัดผมเท่มากเลยนะคะ ใครอยากมาตัดก็มาที่บ้านไล่นะคะช่างร้านอยู่ที่ไหนคะช่างห้วยปลาปกครับอ่าร้านอยู่ห้วยปลาปกนะคะ,ะช,ชื่อช่างอะไรคะช่างโชคช่างโชคห้วยป่าปกนะคะเขาตัดผมเท่มากเลยนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะทุกคนใครที่มาอุทัยธานีมาบ้านไล่อุทัยธานีต้อง แวะมาตัดผมด้วยนะคะ Mm -hmm. that beautiful hair mm -hmm. Mm -hmm. you are too big no. <laughs> and you do smaller but the shirt is smaller i don't think It just looks cool. Let us just come. Can you do like this? Ready? <laughs> what did he do? I said, ready do like this? <laughs> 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 you are so cute. No, <laughs> yet. <Lawyer>. Body out. <laughs> Let's go out. party? i dancing to show you. <laughs> กินอะไรหนอเนี่ยอืมลูกนกมันตกลงมาจากข้างบนนะคะอันนี้ป้าแพทให้เรามาเลี้ยงนะคะ <c oughs> มันหิวแล้วอะกิโอเราไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงนะคะ,อ,ะอย่างไรสันจำใจที่จะเป็นแม่น,ะนกนะอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยอยู่ใช่ไหมเจ้าลูกนกอะมองเห็นไหมอ่าอ่ะอ่ะอ่ะอโอ้อมคือแบบว่าลูกนกเนี่ยพวกเราไม่ได้ตั้งใจเอามาเลี้ยงนะคะคือแบบว่าป้าแพทเนี่ยเออ ไปช่วยลูกนกมามันตกมาสักลังเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องทํำยังไงนะคะป้าแพทก็เลยให้แม่เมย์เนี่ยคือมาเป็นแม่นกแทนนะคะพวกเราก็ไม่ไม่ได้แบบว่าตั้งตัวไม่รู้ว่ามันจะต้องดูแลอะไรยังไงนะคะแต่ก็เอ่อจากที่เคยถามคนที่เคยเลี้ยงนะคะเขาบอกว่าเอากล้วยใส่ก็ไม่รู้ว่าอย่างไรนะคะเราก็จะลองดูนะคะว่าการเลี้ยงนกเป็นอย่างไรนะคะอันนี้เป็นครั้งแรกเดี๋ยวพวกเราเนี่ย เลี้ยงเสร็จแล้วก็เด anyway> ี๋ยวพอเขาเริ่มโตขึ้นพอเริ่มบินได้เนี่ยพวกเราก็จะปล่อยเขากลับไปคืนสู่ธรรมชาตินะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาชิกใหม่ของพวกเราเชื่อว่าน้องมีโชคมีโชคใช่ไหมเออ มีโชอคอยู่กับพ่อเลยอ่ะดูสิอโอ้อกินแมงเน่าเก่งนะอา้าวก็ดีแล้วไง <c oughs> แมวนักล่า <c oughs> แมวหลงมานะคะตามคีโอมาใช่ไหม <c oughs> ไว้ายได้มองน้อยแล้วมิง้งชอบ He got new place to lie down. <laughs> <Ow. Hey. laughs> I think it lie you, darling. <laughs> it lie you. It don't want to go back now. Oh. <laughs> Now is your c a แค่ไหนกันดับอยากได้น้องแมวนะคะสึกแย่งแมวกันแล้วนะคะอุ้มไหนเชียงวลับโอ้มีเชียวมีเชียวโอ้กระดิกกระดิกกระดิกอารมณ์ดีมากเลย Look look at his uh food. Like mmm <laughs> He do like that every day. Yeah. So cute.